พี่น้องบรรยากาศตอนเย็นก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องพัทยาจอมเทียนจ้ะ บรรยากาศดีมากๆเลยพี่น้อง ผู้คนมาเที่ยวเยอะเพื่อนๆ ต่างประเทศก็มาหลายแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆ มาชมวิวนำสาวพลอยนอร์เวย์เด้อจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นลานออกกำลังกายเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังเตรียมออกกำลังกายกันพี่น้อง น่าจะ6 โมงเย็นนะเพื่อนๆ วิวก็สิสวยงามเด้อพี่น้อง บรรยากาศสวยงามจ้าวันนี้ลมพัด นิดนึงลมไม่พัดแรงจ้า วิวสวยงามจ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ลานออกกำลังกายเพื่อนๆ สวยงามจ้า มองนี้ก็สิเป็นลานออกกำลังกายลานออกกำลังกายเด้อพี่น้อง มีสองที่เพื่อนๆ ตอนเย็นเพื่อนก็สิเปิดเพลงออกกำลังกายกันพี่น้อง ตอนนี้ถ่ายได้อยู่จ้าพี่น้อง ถ้ามืดไปกว่านี้ก็ไม่โอเคแล้วเพื่อนๆ เสียงมันจะดัง แล้วก็จะไม่เห็นวิวสวยๆ เพื่อนๆ เพราะว่าพอเสียงดังโอเคอยู่พี่น้อง บรรยากาศดี วิวก็สวยธรรมชาติ ทิวทัศน์ก็สวยพี่น้องเห็นเกาะล้านพี่น้อง ชมวิวเกาะล้านนำกันนะจ๊ะพี่น้อง เกาะล้าน สิเหมาเรือไปได้พี่น้องเวลาข้ามเกาะ เหมาเรือ วิวก็งามงามเพื่อนๆ ของขายก็เยอะเพื่อนๆจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้าของขายก็หลายหลาย พี่น้อง มาเที่ยวก็แวะมา พัทยาจอมเทียนได้จ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องทุกคน ที่ สนับสนุน สาวพลอย Norway ทำคลิป ก็สิเอาสาระดีๆไปให้พ่อแม่พี่น้องจ๋าได้รับชมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็บ่มีเสียงเพลงเด้อพี่น้องก็โอเคอยู่ คันค่ำมาแล้วมันสิมีติด เสียงเพลงแล้วมันสิติดลิขสิทธิ์พี่น้อง จ๋า บรรยากาศ เย็นสบายเด้อพี่น้อง มาเดินออกกำลังกายกันเด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ พลอยก็ย่างออกกำลังกายเด้อพี่น้อง ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอไปนำเด้อจ้ะพี่น้อง เอาวิวสวยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะ กำลังดีเด้อพี่น้องวิว ตะวันตกดินพี่น้อง วิวสวยงามจ้าเพื่อนๆจ้า มาชมกับสาวพลอย Norway เด้อจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศพัทยากะประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง สวยงามจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณพี่น้อง ทุกคนเด้อจ้าที่สนับสนุนสาวพลอย Norway จ้ะ ขอบคุณมากๆจ้า ที่สนับสนุนคลิปสาวพลอย Norway จ้า เอาสาวพลอยก็สิหาบรรยากาศดีๆคลิปดีๆไป ให้พ่อแม่พี่น้องจ้าระดับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้า สาระดีๆ วิวสวยๆงามๆเด้อจ้า วิวสวยงามมากเพื่อนๆจ๋า หาชมได้ยากจ้าเพื่อนๆ ตะวันตกดิน พัทยาจอมเทียน วิวงามๆพี่น้อง มันอันสูงๆนั่นก็เป็นหอ อาหารเด้อพี่น้อง ต่างชาติเข้าไปคนไทยเข้าไปก็จะเสียเด้อพี่น้อง ต่างชาติก็น่าจะ1,000พี่น้องขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะมันจะมีอาหารบุฟเฟ่ต์อยู่ข้างบนพี่น้อง คนไทยก็จะในราว500เพื่อนๆจ้า คันมีโอกาสก็ แวะมาชมแวะมา ทานอาหารได้เด้อจ้าหม่อง ตึก หอนี่จ้ะ กลางวันมันก็สิร้อนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันก็สิร้อนเพราะว่าตอนเย็นๆนี่บรรยากาศดีเพราะ ตะเว็นตกดินเนี่ย วิวงามพี่น้องจ๋า ต่างชาติก็สิมา เที่ยวเด้อพี่น้องจ๋าต่างชาติ แล้วก็ต่างประเทศนำพี่น้องแล้วก็ต่างจังหวัด แล้วก็พี่น้องกรุงเทพด้วยจ้ะมาเที่ยวพัทยา ก็ต้องมาแถวนี้เด้อพี่น้องวิวมันสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณ AI ขอบคุณFacebook เด้อจ้าที่สนับสนุนสาวพลอยจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ก็สิ ประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า วิวสวยงามเด้อจ้ะ วิวบรรยากาศก็สวยเพื่อนๆจ๋า ตึกคอนโดตึก ห้องหอพี่น้องก็บ่แพงปานใดก็ได้เล่าแล้วแต่ห้องใหญ่ห้องชุดพี่น้องห้องชุดก็ 20,000 พี่น้องจ๋า คันห้องเล็กก็ได้เล่า 15,000 พี่น้องจ๋า ส่ำนี้ล่ะเด้อจ้าพี่น้องคันชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าบ๊ายบายทุกคน เจอกันวิดีโอหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า